คือตรงกลางก็สัมผัสสองนะท้ายบาร์ก็สัมผัสสองอีกโซโฟเขาเป็นรามเปรียบเทียบอย่างเงี้ยจับอันนี้เทียบอันนู้นแบบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยอะที่กู
สอง
rap เพราะมันรอซักผ้า
เอ้ย
พูดมากเดี๋ยวซัดหน้า
เขา
Come to prephim Channel
Welcome to พี พิม Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมกับบ่องค่ะ
เพลงเนี้ย beat เดียวกับเพลง สี่สิบสี่ bar ไหม คนละอันกันแต่ว่า
อ่าคนละอันกัน
ไม่รู้เรารู้สึกว่ามันคล้ายๆกันนะอาจจะด้วยวิธีการ
อ่าอ่า
rap ของเขาด้วยมันเป็นสไตล์เขาแบบเนี้ยเออ
นี่ไงเริ่มต้นเขาบอกอะไรนะ
This song is a mixtape we don't own any right of this beat เป็น mixtape ครับไม่มีลิขสิทธิ์หมายถึงเขาไม่ได้มีไม่ได้เป็นเจ้าของ beat นี้
เขาบ้านเขาอยู่ต้นยางต้นยางกะข้าเป็นคนเมืองกะซักผ้าเสร็จยังคะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> อยู่ข้างหน้าเครื่องซักผ้า
อ๋อ
ถ่ายถ่ายหน้าเครื่องซักผ้า
ที่ rap เนี่ยรอซักรอซักผ้าอยู่
รอใช่ เดินซักผ้าอยู่แล้วก็แวะไปซื้อของในเซเว่นแล้วก็ถ่ายหน้าเซเว่นหน่อยนึง
ที่กู rap เพราะมันรอซักผ้า
เอ้ย
พูดมากเดี๋ยวซัดหน้า
เขา สัมผัสสองทั้งทั้งเพลงอ่ะอ่ะเก่งนะเธอคนที่จะต้องมานั่งสัมผัสสองได้แบบทั้งหมดแบบเนี้ย
ใช่ มันดูแบบว่าไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะมากนะสำหรับเราเราก็ไม่รู้นะเขาอาจจะมีอะไรแอบแอบไว้แต่เท่าที่เราฟังเราก็รู้สึกมันก็ลงโป๊ะโป๊ะโป๊ะไปเรื่อยๆแต่เราว่ามันโดดเด่นที่เรื่องการสัมผัสปะแม่งสัมผัสสองทั้งเพลงเงี้ยคือลงด้วยสัมผัสสองหมดแต่เป็นเรื่องเดียวกันได้อะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
เอานู้นมาชนจับอันนี้ชนอันนี้ก็ไปเรื่อยอ่ะแม่ง
ใช่ไหม
rap จริงๆอ่ะ rap แบบเหมือนฟรีสไตล์อ่ะ
ถูกไหม โอเคทุกคนมาดูเนื้อร้องกันเลยนะคะไม่มียีซี่แต่ beat กูคานเยคานเยคือใครอะจำไม่ได้
คันเยเวสเนี่ยเป็นศิลปิน
อ๋อ
อืม
มึงโดนกูจี้กูบิดมากลางเลนเห็นป่ะโดนจี้เนี่ยกูบิดมาละกลางเลน
เออ
กูริวอูซี่กูปิดกูวางเกม
อ่า
ริวอูซี่คือแรปเหมือนกัน
ก็เป็น rapper เหมือนกัน
มึงเละเป็นขี้ที่ติดในกางเกง <laughs> ของจริงกูทำมึงจดจำของปลอมกูทำมึงกดดันมึงแม่งไม่ชอบแต่เสือกมากดฟังสมุดปากกามึงเอามาจดยัง
จริงๆเราชอบ rap แบบนี้นะเขาโอสคูลไงแล้วเขาก็จะ rap แบบสัมผัสสองคำท้ายแบบสี่บาร์ติดอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน smooth ดีเราชอบ
ต่อไป verse หนึ่งนะคะ
Yes.
mixtape มึงจะรออะไรอ่ะมึงรีบไปโหลด beat E S O L F L O กลับมาอีกรอบทำหัวมึงโขกอีก S on floor
เขาน่าจะหมายถึงตัวเขาอะ
สไตล์กูบ้าแบบว่าไม่หลบหลีกมาขวางกูคงต้องข้ามกำแพงข้างหน้าแม่งเดี๋ยวนะ
โดนกูโดดถีบ
สไตล์กูมึงก็รู้ว่าหดดิบ old school rap อยู่มานานเหมือนกูหกสิบคำว่าค่ะ
เอออันนี้อันนี้เฟียวนะเหมือนกูอายุมากแล้วกูอยู่มาแบบรุ่นใหญ่แล้ว
ก็เราถึงบอกว่าเขาคร่ำวอด
เออคำวอร์ดคำวอร์ด
อันนี้เหมือนเรามานั่งฟังแบบต้นกำเนิดของ rap จริงๆอะที่แบบ
เออมันโอสคูลจริงแล้ว beat ด้วย
เออ
beat ด้วย
มีด้วยทั้งที่รามเหมือนโดนสะกดจิตพอจอดไฟแดงแถวบ้านมีเด็กมาตามเหมือนโดนประกบติดเข้าใจความแบบว่าจอดไฟแดงแล้วแบบว่ามีเด็กมา
Yes.
คือโซโฟเขาเป็นรามเปรียบเทียบอย่างเงี้ยจับอันนี้เทียบอันนู้นแบบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยอะ
กูสักเต็มตัวเหมือนยากุซ่ากูฆ่าพวก rap shit เพราะทุกๆบาร์กูเข้าที่หน้า
พวก rap กากๆไอ้เหี้ยกูฆ่าหมดอะ
เออคิวหมดกูทำมึง admit กูอยู่ในห้องกูดูดกัญชา
เกี่ยวอะไรไม่เขาก็เล่าไงเขาก็เล่าไปเรื่อยๆว่าเขาทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เวลากู ad-lib เปลี่ยนของมีคมเป็นของมีค่า
ad-lib แสดงหรือพูดแบบว่าไม่ได้เตรียมมาก่อนก็เหมือนสดป่ะเหมือน rap สดอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่าฟรีสไตล์อย่างงี้
เออเหมือนเวลาเขา rap สดเนี่ยเขาเปลี่ยนจากคำคมๆเนี่ยกลายเป็นแบบคำที่มีค่าขึ้นมา
อ่า
เปลี่ยนของมีคมเป็นของมีค่าเหมือนกูเป็น blacksmith blacksmith คือช่างตีเหล็กตีเหล็กเนี่ยก็คือเอาเหล็กแท่งๆมาแม่งมาตีเป็นดาบกลายเป็นดาบที่มันมีค่าอะไรเงี้ยโหด
อ่าเนี่ยสามบาร์เนี่ยเขาเปรียบเทียบเป็นคำคำเดียวอะเนาะ
ผมรู้สึกนะว่าโซโฟเนี่ยบางที rap อาจจะดูแบบว่ามันก็ลงเป็นบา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 ไปไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะแต่ว่าคำข้างในแล้วก็ความหมายมันแบบแม่งล้ำอะ
อ่า ตั้งแต่อาทิตย์ไม่อัสดงกูเขียนจนดึกสัตว์
อัสดงคือตกป่ะตั้งแต่อาทิตย์ยังไม่ตกอ่ะจนถึงดึกสัตว์
อ๋อ อืม เดิมพันทุกอย่างเหมือนอยู่ในวงวงแรงวงไพ่เหมือนลงในศึกหนักค่ะ
เขาสัมผัสอย่างนี้นะเว้ยที่รักตั้งแต่อาทิตย์ไม่อัสดงคือสัมผัสตรงกลางบาร์ด้วยเหมือนอยู่ในวงเหมือนลงในศึกหนักนะตรงกลางแล้วก็ตรงท้าย
อืม อ่าเนาะ ทุกอักขระกูตัวบรรจงเหมือนลงด้วยหมึกสักเออหมึกสักหมึกสักแล้วเขาทำท่าเนี่ย
หมึกสัก เออ
กูจับสระผสมอารมณ์มึงจงไปฝึกหัด
ดูดิเขาแบบทุกบาร์แม่งคือการแบบเปรียบเทียบอะเปรียบเทียบหมดเลยนะ
จริงๆตอนฟังก็คือแบบเหมือนไม่ได้มีอะไรเยอะนะ
พอมาอ่านแล้วแม่งเฮ้ยโคตรได้โคตรได้คือตอนฟังอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราจะไปเน้นฟังคำท้ายไงสมมติเราฟังครั้งแรกบางทีเราจับใจความทั้งหมดไม่ได้แต่พอมาอ่านเนี่ยโอ้โหชอบอ่ะ
ใช่ ต่อไปเวอร์สองนะคะบนทางที่ยากมีหมอกมัวแต่กูไม่จมปลักกูไปข้างหน้ากูออกตัวกูเหมือนเป็นคนขับกูเป็นคนขับกูออกตัวไปก่อนเลยไม่สนใครว่าเป็นดอกบัวหรือเห็นเป็นกงจักรจดหมายที่ล่ากูบอกชัวร์กูจะไม่วนกลับ
เห็น เออ ที่รักดูดิคือตรงกลางก็สัมผัสสองนะท้ายบาร์ก็สัมผัสสองอีกแม่งโหดมาก
สอง เป็นผึ้งกูต่อยกูกัดไม่ปล่อยกูเหมือนลาบราดอร์ระดับประเทศเหมือนต๋องสิทธิ์ฉ่อยกู
ฟิชชอยก็นักสนุกแทงสนุก
ใช่ลาบราดอร์คือน้องหมากูเหมือนกับพาราดอนบอลพาราดอนแต่ไม่ได้เล่นบอลนะคะเทนนิสส่วนเทนนิสเล่นเทควันโดส่วนบาสต่อยมวยค่ะ
อืม อ๋อเออเออใช่
เวลากู flow กูทำมึงติดมึงติดเหมือนจราจรยี่สิบสี่ชั่วโมงกูไปให้สุดไม่หยุดเหมือนมาราธอน
เราชอบท่อนนี้นะเวลากู flow กูทำมึงติดมึงติดเหมือนจราจรกู flow อ่ะกูไหลไปเรื่อยแต่ทำมึงติดอ่ะ
มึงต้องสะดุดอะเฮ้ยอะไรวะ
คือมึงต้องหยุดฟังอ่ะ
เสื้อผ้ามือสองแต่งตัวแต่งกายดูคล้ายกับลุกโจรปิดตาทั้งสองผูกลมหายใจกูไว้กับพุทโธเนี่ย
โอ้ คมนี่คือการนั่งสมาธิเหมือนลุกโจรแต่ว่ากูอ่ะนั่งสมาธิปิดตาทั้งสอง
ใช่ไหม เข้าในทางธรรมอะ
อันนี้ชอบมากโอ้โหโคตรลึกนะ
ก็ทั้งทางสมาธิอืมลงมาชั้นสองหยิบสมุนไพรจุดไฟให้ลุกโชนเอ้าเมื่อกี้พุทโธเสร็จแล้ว
คือเราชอบคนที่แม่งเป็นแบบนี้นะคือเขาก็
มีทั้งหมดอะ
เขาไม่ใช่คนดีหรอกแต่ก็เขาทำในสิ่งที่ดีอ่ะคือเขาก็ดูดกัญชาแต่กูนั่งสมาธิก่อนมาดูดนะ
ทุกอย่างมันสอนให้กูต้องลุกถึงหน้าจะคลุกโคลนคนจริงเนว่าลับหลังคนจริงก็คือไม่ลับหลังนะคะต่อหน้าเท่านั้นสไตล์เหมือนคิงกูจับมึงมัดขังกู
อืม
flow เหมือนบินกูยิงตอนคับขันกู flow กูฟินเพราะกูแม่งคัดสรร bitch
อืม โคตรเท่นะ
เราอันนี้ทุกบาร์เลยนะเนี่ย
จริงแม่งว้าวหมดอ่ะกู flow กูฟินเพราะกูแม่งคัดสรรคือทุกอย่างกูแม่งดีแม่ง flow เพราะว่ากูคัดมาแล้วกูไม่ได้อะไรก็ได้
ถูก ตอนแรกเราก็คิดว่าเอ้ยเราฟังก็คือแบบปกติแต่พอมาฟังเห็นไหมทุกคน
อืม สายโอสคูลแบบเวลา rap แบบบางทีจังหวะมันก็หนึ่งสองสามสี่โป๊ะหนึ่งสองสามสี่โป๊ะธรรมดามันฟังดูอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบแปลกใหม่แล้ว flow ในเพลงเนี้ยเขาก็มันก็โป๊ะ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 ไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่แม่งความหมายในสิ่งที่เขาพูดออกมาแม่งมาอ่านแล้วแม่งแบบเฮียเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะนะเขาเปรียบเทียบทุกบาร์เลยนะ
อ่า อ่า จริงจริงจริง โอเคอะทุกคนจบแล้วนะคะเพลงนี้ไปฟังกันเยอะๆนะเหมือนเขาออกมาออกมาหลายเพลงอยู่นะมีอะไรนะมีโฮมรูมด้วยอ่ามีเพลงปล่อยด้วยยังไงก็ไปฟังกันเยอะๆนะทุกคน
โซโฟนี่ผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากฟังแล้วมันแบบเพลินจัดฟังก็เพลินพอมาอ่านแม่งก็แบบโอ้โหดีอีกความหมายดีอีก
อืม ดีอีก ไปบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย
บาย